เขาให้แผนภาพต้นใบมาแล้วถามว่ามัธยฐานกับฐานนิยมอ่ะมีข้อมีค่าต่างกันเท่าไหร่เอาอันนี้ก่อนฐานนิยมเป็นเท่าไหร่ครับ ฐานนิยมแปลว่าตัวเลขที่มีการซ้ำกันมากที่สุดเลขอะไรครับ สามสิบห้านะสามสิบห้า มัธยฐานหายังไงครับ หาตำแหน่งก่อน หาตำแหน่งก่อนนะครับนักเรียน เอ่อตำแหน่งกึ่งกลางครับ ตำแหน่งของมัธยฐานมีสูตรว่า n บวกหนึ่งหารสองครับ เอ่อ n เท่าไหร่รู้ไหมนี่ ข้อมูลมีกี่ตัวครับ อ่านับตรงใบนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนับไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับอ่ะยี่สิบ ก็แทนสูตรนะครับเป็นยี่สิบเอ็ดหารสอง เอ่อ สิบจุดห้า ครับ แสดงว่าตำแหน่งกึ่งกลางคือตำแหน่งที่ สิบจุดห้า ก็แปลว่าอยู่ระหว่างตัวที่สิบกับตัวที่สิบเอ็ด เวลานับนักเรียนเรียงจากน้อยไปมากนะหาให้หน่อยตัวที่สิบเลขอะไรครับ โอเคดูนะอ๋อข้อมูลเขาเรียงแล้วเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับ ยี่สิบเก้ากับ สามสิบเอ็ด เอ่อแสดงว่ามัธยฐานต้องอยู่ตรงกลางระหว่างยี่สิบเก้ากับสามสิบเอ็ดมัธยฐานเป็นเท่าไหร่ สามสิบนะโอเค มัธยฐานนะครับ สามสิบนะครับโอเคเอ่อข้อนี้ตอบเท่าไหร่ครับ อ่าคำถามเขาถามว่ามีค่าต่างกันเท่าไหร่นะครับก็ตอบห้านะครับ